บาย
บ๊ายบาย
อย่าอัดเสียงอย่าอัดเสียง
อัดเสียงยังอัดเสียงเดี๋ยวเจมส่งให้ทุกคนด้วยนะเสียงไฟล์เสียงอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยหา เด็ด
โอ้โห
ไม่เอา
อัพลง YouTube เลยก็ได้นะ
โอ้โห ไม่ไว้ใจทั้งสองคนเลยทั้งพี่เจมส์และพี่พีทเลยเนี่ย
พี่เจม
มาแล้วเหรอ พี่คืนตังค์20 บาทน้องมันม่วงหรือยัง
พี่เขาไม่ตอบหนูว่าดู
ว่าไงฮะเรียกผมเหรอ
กูเสียใจกว่า ตอนนี้กูเหมือนเป็นคนบ้าให้นั่งคุยกับตัวเอง
หนูน่าเสียใจกว่าพี่เจมส์เขาไม่ยอมตับ
ใครเขา
เขาไม่ยอม
เจมส์นี่คือเรียกผมเหรอ
ไม่
หรือใคร
พี่เจมส์JzBoy
นึกว่าเจมส์สกิททีวี
ถ้าจะดูต้องดูแบบไม่มีคนขาดเข้าใจไหม
ไม่มีคนขัดเดี๋ยวก็ไม่สะอาดหรอกถวย
เฮ้ย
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 มุกโคตรเลิศ
โคตรแรงเมื่อกี้
แกลองโยนจานลงไปดิ ถ้ามันแตกแล้วแกขอโทษมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมปะ
ไม่แตกอะจานพลาสติก
ขายตรงรอบที่ 4 นะคะวันนี้จะสอบถามว่าภาษาอังกฤษคุณน้องเจมส์นี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
รับไปซะ ระบำถั่วน้ำเพอร์เฟกรูคี100%
ใครนี่ สวัสดีค่ะ
เราชื่อรวย
พี่ฟาร์มกินผักให้ดูหน่อยครับ โอ้ easy มากเลยครับ เดี๋ยวผมแบ่งผักให้เพื่อนผมกินด้วยคนหนึ่ง
ใครอะ
หาข้อคิดไม่ได้
เอาสวัสดีเจมส์
เอาจอ
จอเจมส์เออ
เราอะคุยกับเขาได้นะ แต่เวลาคุยกับเขาเนี่ยเราจะมักจะเป็นฝ่ายที่เหมือนจะเสียเปรียบเขาตลอดเวลาคือเราต้องอยู่ต่ำสุดเสมอในทุกคำพูดถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่า แล้วคุณเจซีคุยกับเขาปกติได้ยังไงครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะเจมส์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่จะไม่พูดเลยเหรอ
ใครก็ได้ตีเลยเชนดิ
เอ้า
ก็ได้นะ มัน connect มันสามารถ connect กับพี่
มันแปลกตรงไหนว่าการพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วอะแม่เสียงคีย์บอร์ดเชนดังเปล่า
อะไรขนาดนั้น
เออเนี่ย จบแล้วแม่
แม่แกยังไม่เข้าข้างแกเลย
แย่ว่ะ
แม่เข้าข้างเชนหน่อยได้ไหมคีย์บอร์ดเชนเสียงไม่ดังใช่ไหม
ที่เชนอย่าเรียกเจมว่าจวยอีกตลอดไปเพราะว่าเขาไม่ชอบให้เรียกเขาว่าจวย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 เนี่ยห้ามเรียกจวยจวย
ใช่จวยจวย
จวยจวยจวย
คำว่าจวยโอเค
เออจวยจวย
ทุกคนครับ ครับ
ดูเหมือนจะเล่นจริงไม่ใจกันโกมา
もさなんてダメもさなんてほらそれをもし出すよもっともっともっと
คือแกมันอ่อนดอยเว้ยแกไม่ได้เอาไอ้มาม่าครับอะเข้าไปในเตาอบ
ใช่เฮ้ย
มาม่าครับ
แกมาม่าครับมันเอาเข้าเตาอบได้ด้วยเหรอ
มาม่าที่เป็นกระป๋องอะ
ไม่มาม่าครับมันเอาเข้าเตาอบได้ด้วยเหรอไม่มันเอาเข้าไมโครเวฟได้ไม่เป็นไรมันจะไม่ไหม้แต่ถ้าเกิดเอาเข้าเตาอบมันจะไม่ไหม้เหรอแก
คือเราเอามาม่าที่เป็นกระป๋องเข้าไปในไมโครเวฟเลย แล้วออกมาอีกทีอ่ะเราได้กระป๋องสุดจ้าบ ที่มันหายไปครึ่งนึง
การร้องเพลงมันไม่จำเป็นต้องร้องให้พอก็ได้เว้ยมันร้องเพื่อให้ความสบายใจเว้ย
เจมส์ครับ ไม่มีอะไร
เดี๋ยวไปดูอีลำดวนกันแล้วนึงนะ
ชื่อหมาชื่อหมาอีลำดวน
花がい花あの人の髪にร้องแค่เนี้ย
โอเคโยนต่อพี่เกม
เดี๋ยวอะไรกันเดี๋ยวอะไรกัน
ร้องเพลงครับพี่เกมร้องร้อง
อ้าวสวัสดีครับเซซีบอยสวัสดีครับผมว่าแต่เจมครับ ไม่ทราบว่าคุณรู้จักนี่เปล่าคุณรู้จัก โอ้ดูว่าคุณคิดเหรอว่าผมจะถามว่ารู้จักไอ้โซยหรือเปล่า
JC ผมเตือนคุณแล้วอย่าลงคลิปนั้น
ไม่รู้นะแต่ว่าฮันปัจจุบันที่ปอนเจอบ่อยที่สุดคือโจเซฟ
โจเซฟนี่ meta แล้ว
อะไรกันนะกันนะ
มันจบแล้วพี่เจมส์ชีวิตเราสองคนจบแล้ว
ผมมีเชือกนะ
แบ่งคนละครึ่งเมตร
มันไม่น่ารักเหรอ
เดี๋ยวแบ่งคนละเมตรครึ่งเดี๋ยว
เขาจะตายไงวะน่ะ
วีนอมถ้าโดนยำจะเรียกว่าวีน่วม
เฮ้ยฮาเลยว่ะเฮ้ยใครตบมือวะ
ผมเองอ่ะ
เอาบ้างเอาบ้าง
เฮ้ยฮามาก
การตบมือที่แท้ทรูต้องทำอย่างนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับ
พี่เจมส์ขา
แกอย่าพูดว่าเตาอบเป็นไมโครเวฟได้ไหมไมโครเวฟคือไมโครเวฟเตาอบก็คือเตาอบเข้าใจป่ะ
แล้วไมโครเวฟกับเตาอบมันต่างกันยังไงวะ
มันคนละอันกันเลยไมโครเวฟมันเป็นการที่ทำให้โมเลกุลของน้ำสั่นไว้แต่เตาอบเป็นการที่ให้ความร้อนของวัตถุนั้นจากด้านนอก
แต่ไมโครเวฟเราอบได้อะ
หรอ
ก
ำแบ
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรฮาเมื่อกี้
เฮ้ย
เจม รู้จักคนชื่อจวยเปล่า
แกลองต่อยหน้าตัวเองแล้วแกขอโทษหน้าตัวเองมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่เอาไม่ต่อยเจม
เราจะจับกลุ่มกัน อาจารย์ ไม่ค่อยสบาย
อาจารย์ใกล้ตายยังครับ
เอาละนักเรียนต้องจับกลุ่มกันคนละสองคนเอาละ วันอื่นใครจะนำเสนอฮะ ขอโทษทีไอ นาย
แก ถ้าเกิดแกจะ เอาไมโครเวฟเข้าเอ้ย
เอาเตาอบเข้าไมโครเวฟใช่ไหม น่ะจบ
เอามาม่าเข้าไมโครเวฟอะแกต้องดึงอันนี้มันเป็นฝาฟอยล์ออกให้หมดก่อนแล้วก็กดแค่3 นาทีให้ใช้ option ไมโครเวฟแทนมันจะไม่ไหม้
ก็คือเราใช้ไมโครเวฟเว้ย
อ่า
แต่มันไหม้
แกปรับวัตต์เยอะเกินไปดิ
900เอง
เจม ค้างชื่อหยวนหน่อย
อ้าว
หยวน ไดสกิเดสกะ
ไปแล้วนะ
ครับสวัสดีครับพี่เจมส์
บ๊ายบายครับเจอกัน
บาย
บาย
บายบายบาย
อ้าว JC หวัดดี นี่มันแค่5 ทุ่มกัน เอ้ย5 ทุ่มเองใครเขานอนตอนนี้ปะสงสัยต้องลากเข้าด้านมืดแล้ว การนายรู้ไหมการนอนเร็วน่าจะเสียเวลาไปกับการที่นายนอน มันกี่ชั่วโมงนายสามารถทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างในหลายชั่วโมงที่นายนอนนะ ลองคิดดูดีๆสิถ้าเกิดนายนอนนะ มันจะทำให้นายเสียเวลา
เมื่อกี้ อันเน่
อันแน่ทำเล่นเชื่ออ่ะ
What the fuck
เล่นเชื่อเปล่า เจม
เฮ้ย
เจมดีไหม เหรอ ไอ้เมื่อยชิบหายเลย
สิบก็ไปละ
เอามาค่ะ
สมาคมคนนอนดึก
นวดนะคะนวดนะคะ
ขอซับภาษากลางหน่อยฮะ
เจม
เจมส์เจมส์ เจมส์มาดูไข่หน่อยสิ
เจมส์ เจมส์ ใครอ่ะ ใคร
อู้
ว้าวไข่จริงๆด้วย
เจมมีไข่แค่หนึ่งฟองเหรอ
ภาพพจน์คนดีๆที่ผมเคยมองก่อน แยมเราขอโทษ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ ไม่
เรา
แกมันปีศาจ
ถ้าเจมแอบอัดเสียงคลิปหน้าคิดบทกันเองเลย
เจมเขาเป็นคนที่น่ากลัวที่สุด
เออก็จริง
เงียบๆแต่ฟาดเรียบ
เราผิดหวังในตัวเจมมากเลยนะ ทำไมเจมถึงเป็นคนอย่างนี้
เจมทำไมนายเป็นคนอย่างนี้เราเลือกบ่ได้